จ๊ะไม่มีโลกสองใบวันนี้จ๊ะไม่มีเลย โลกของจ๊ะคือจ๊ะแล้วก็พ่อแล้วก็แม่ วันที่จ๊ะอ่อนแอ จ๊ะยังไม่กล้าพูดกับพ่อกับแม่เลยเข้าใจปะเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราไม่อยากให้พ่อพ่อกับแม่เราทุกข์จะทุกข์จะก็บอกพ่อจะไม่ได้อะไรอย่างงี้ไม่ได้เข้าใจไหมแล้ววันนี้ที่นอยเลยคือว่าคือข่าวเนี่ยไอ้นักร้องลูกทุ่งโลกสองใบที่รักไปตามดูได้เลยตามช่อง TikTok อ่ะมีแต่คนด่าจ๊ะ ซึ่งมันไม่ใช่จ๊ะ ที่รัก จ๊ะยังไม่ไม่มีโลกสองใบเลยวันเนี้ย แต่คนด่าจ๊ะเหมือนแบบ ก็นางคันกีนางอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ชีวิตจริงอ่ะฉันทำงานแบบเฮ้ยฉันทำงานแบบฉันไม่เคยโกงใคร ชีวิตฉันไม่เคยโกงใครฉันขยันฉันหาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อ่ะเข้าใจปะเออแต่กลายเป็นว่าที่แล้วข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนักร้องลูกทุ่งมันกลายเป็นจ๊ะหมดเลยเว้ย